สวัสดีครับท่านฟังครับ สวัสดีผมดรชาลอนะครับในช่วงของดรชาลอทอล์กคุยประเด็นเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ นะมีประเด็นที่น่าสนใจอย่างไร เรื่องของโอลิมปิกฤดูหนาวที่ปักกิ่ง นะครับเมื่อการกีฬา ถูกนำมาเชื่อมโยงเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศ นะปัญหาระหว่างจีนกับสหรัฐ เท่านั้นยังไม่พอ สหรัฐยังชวนพันธมิตร ร่วม คว่ำบาตร การแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาว โดยอ้างว่า เพื่อเป็นการประท้วงที่จีนนั้นละเมิดสิทธิมนุษยชน นิวซีแลนด์ไม่ร่วมอยู่แล้ว ปัญหาเรื่องของ การ ขัดข้องหมองใจเรื่องของปัญหาจากโควิด สิบเก้า จีน เอ่อเขาแพ้ออสเตรเลียอยู่ในช่วงของการหารือว่าอาจจะไม่ส่ง หรือคว่ำบาตร ส่วนทางด้านของอังกฤษแน่นอนอังกฤษนั้นนะครับแน่นอนไม่เอาด้วยนะ พร้อมจะคว่ำบาตรเช่นเดียวกัน กลายเป็นปัญหาทางการเมืองของระหว่างประเทศนะครับเชื่อมผูกพันไปยังเรื่องของการกีฬา จะเป็นอย่างไร ช่วงหน้ากลับมา ช่วงนี้ พักสักครู่ครับ กลับท่านฟังครับกลับมาพบกับผมดรชาลอทอล์กนะครับวันนี้คุยเรื่องของประเด็นเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และเรื่องของกีฬา นะครับที่หลีกเลี่ยงไม่พ้นกับเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศเช่นเดียวกัน เช่นเดิมนะร่วมดูในช่องดรชาด้วยการไม่กดข้ามโฆษณาจนเร็วเกินไป กรุณากดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้รับชมข้อมูลดีๆนะครับและคลิปที่ นะทันและก็รวดเร็วทันใจเพราะว่าผมเองนั้นจะยิงคลิปหนึ่งครับวันนะครับ หนึ่งถึงสอง คลิป ดังนั้นถ้าท่านกด Subscribe นะฮะ พบกันอย่างแน่นอน <laughs> อันนี้ไม่ใช่ขู่นะเป็นการอ้อนวอน <laughs> อ่ะมาที่เรื่องของประเด็นเรื่องของการคว่ำบาตร นะครับหลังจากที่ทางด้านของอเมริกา ก็มีการประกาศคว่ำบาตร นะครับการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวปี สองพันยี่สิบ ที่ปักกิ่ง ตอบโต้การละเมิดสิทธิมนุษยชนของ ทางการจีนต่อชนกลุ่มน้อยในซินเจียงบลูมเบิร์กนะครับสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะครับได้มีการรายงาน จากเจนซากีซึ่งเป็นโฆษกทำเนียบขาว นะครับก็ออกมาแถลงการยืนยันว่ารัฐบาลอเมริกาเนี่ย จะใช้มาตรการในการคว่ำบาตรทางการทูต โดยการไม่ส่งผู้แทนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวปักกิ่ง สองพั พันยี่สิบสอง ที่จะจัดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ ที่จะถึงนี้ เพื่อเป็นการตอบโต้ในประเด็นเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนของทางการจีน ท่ามกลางความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศที่ สั่นคลอนอีกครั้งหนึ่ง นะครับหลังจากที่เรื่องของ การตั้งสนธิสัญญากลุ่มสนธิสัญญาอังคุส อังคัส เพิ่งผ่านไปหยกๆนะครับทำให้จีนนั้นนะครับเกิดความไม่พอใจ อ้างอเมริกานั้นสนับสนุนให้ด้านออสเตรเลียนั้นแข็งกร้าว นะแข็งกร้าวต่อประเทศจีน <laughs> แต่ออสเตรเลียก็บอกว่าเขาโดนจีนในการที่ นะพูดง่ายๆก็คือว่าตัด ครับเยื่อใยไมตรีนะครับตัดสัมพันธ์เรื่องของการค้าขายเรื่องของการสั่งสินค้านำเข้าส่งออกนะครับเขาก็ได้รับผลกระทบดังนั้นเขาก็ไม่วอรี่ไม่สนใจอยู่แล้วนะเพราะยังมีตลาดอื่นถึงแม้ว่าตลาดจีนเป็นตลาดใหญ่ก็ตามแต่ปัญหาเรื่องของการเมืองปัญหาเรื่องของผลจากเรื่องของโควิด สิบเก้า ปัญหาจากที่ทางด้านของ ประธานาธิบดี นายกรัฐมนตรีของ ออสเตรเลียนั้นเป็นตัวตั้งตัวตีในการให้มีการรีเช็คตรวจโควิด ในทีในรอบที่สองที่เมืองวูฮั่น ทำให้จีนนั้นไม่พอใจ ออสเตรเลียเป็นอย่างมาก มาดูเนื้อข่าวต่อท่านผู้ฟังนะ หลังจากที่รัฐบาลของอเมริกา นะครับบอกว่าจะไม่ส่งตัวแทนทางการทูต ทางทูตเข้าร่วมมหกรรมแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวและพารา ลิมปิก สองพันยี่สิบสอง ที่ปักกิ่ง อันเนื่องมาจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และนโยบายที่ก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติของ ทางการจีน ทั้งในเขตปกครองตนเองซินเจียงและการละเมิดสิทธิมนุษยชนอื่นๆ นะอันนี้ก็คือโฆษกทำเนียบขาวออกมาชี้แจงครับ แต่สำหรับนักกีฬา จะยังคงสามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้ตามปกติ เพียงแต่สหรัฐจะไม่ส่งเจ้าหน้าที่รัฐบาลเข้าร่วมงานและ นะครับทั้งในพิธีเปิดและพิธีปิดการแข่งขัน คือนักกีฬาไม่ห้ามนักกีฬาอยากไปแข่งก็ไปแข่งเลย นะเอาจะไปยังไง <laughs> เจ้าหน้าที่ไม่ไปด้วย นะ แล้วจะบริหารจัดการยังไงจะประสานที่พักที่กินกันนอนยังไง โอ้ยมันเรื่องยากมันเรื่องยาวท่านผู้ฟังครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับถ้ามาคว่ำบาตรกันอย่างนี้นะ คุณไม่ส่งเจ้าหน้าที่ไปเลยนะฮะคุณส่งแต่นักกีฬาไปอย่างเดียวนักกีฬาก็อยากไปก็ไปเองนะ ไม่ส่งไปนะอยากไปก็ไปเองนะ เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอไบเดนคุณเล่นกันอย่างนี้นี่มันเป็นเรื่องของการกีฬาของมวลมนุษยชาติ นะแต่คุณเล่นเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศเข้ามา เชื่อมเข้ามาล้วงลับล้วง ควักตับไตนะครับเรื่องของการกีฬาเนี่ย มันสมเหตุสมผลหรือไม่เออ นะ การประกาศดังกล่าวนะครับมีขึ้นไม่กี่สัปดาห์นะครับหลังจากที่ ประธานาธิบดีโจไบเดนของอเมริกานั้นมีการ จัดประชุมเสมือนจริงร่วมกันกับทางด้านของ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของ ประเทศจีน นับเป็นการประชุมครั้งแรกนะครับระหว่างสองผู้นำตั้งแต่ที่ไบเดนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดี ทีนี้ท่านผู้ฟัง ในการประชุมครั้งนั้นนะครับท่านผู้ฟังครับไบเดนเองนี่ก็ได้แสดงความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนในภูมิภาคซินเจียง และมีการหารือร่วมกันหลายประเด็น แต่ไม่ได้รับการแต่ไม่ได้กล่าวถึงเรื่องของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวแต่อย่างใด แม้จะมีรายงานก่อนหน้านี้ว่าจีน จะเชิญสหรัฐเข้าร่วมงานด้วย ก็ตาม นะแต่ทีนี้ด้วยปัญหากันที่ประชุมผ่านในสองสามสอง เอ่อประมาณเดือนที่แล้ว ก็ไม่บรรลุข้อตกลงว่าที่ถามไปจีนนี่ไม่ใส่ไม่ได้ใส่ใจไม่สนใจเลยนะครับไปไม่สนใจที่จะตอบว่าเอ๊ะประเด็นเรื่องของการละเมิดสิทธิ มนุษยชน ในซินเจียงนั้นเนี่ยสถานการณ์ดีขึ้นหรือไม่ ไม่มีคำตอบใดๆจากทางด้านของประเทศจีน ขณะที่โฆษกกระทรวงต่างประเทศของจีนเองนะครับนายเจ้าลี่เจียน นะครับก็มีการกล่าวเมื่อเดือนเมษายนนะครับที่แล้วนะฮะ ว่าจีนพร้อมที่จะตอบโต้หากสหรัฐในคว่ำบาตรการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก <laughs> เอาละ โฆษกทำงานได้ดีมาก โฆษกกระทรวงต่างประเทศคนนี้ต้องให้เกรด เอ เลยนะครับเป็นการที่เดินเกมนะครับแยกกันตีแยกกันเขย่าให้ชาวโลกรู้ว่าอเมริกาไม่จริงใจ คุณ คุยกันแล้วตกลงกันแล้วมันว่าไอ้เรื่องละเมิดสิทธิมนุษยชนมันเป็นเรื่องภายใน แต่คุณหยิบประเด็นเหล่านี้มาคว่ำบาตรการแข่งขันกีฬา ฤดูหนาวที่ปักกิ่งได้ยังไง นะ คุณไม่แฟร์ นะคุณเล่นเกมแบบนี้คุณไม่แฟร์นะ และนอกจากนี้ท่านผู้ฟัง นอกจากนี้ยังมีนิวซีแลนด์เองนะครับก็ได้กล่าวเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ว่าจะไม่ส่งผู้แทนทางการทูตเข้าร่วม ร่วมงานเช่นเดียวกัน โดยอ้างถึงปัจจัยหลายประการส่วนใหญ่ก็เกี่ยวข้องกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่หลายครั้งรัฐบาลนิวซีแลนด์ก็ได้ แสดงความวิตกกังวลเกี่ยวกับปัญหาสิทธิมนุษยชนในจีนเช่นเดียวกัน ออสเตรเลียก็อังกฤษนะฮะเผยว่าการคว่ำบาตรทางการทูตต่อการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนั้นกำลังอยู่ระหว่างการ พิจารณาเช่นเดียวกันแต่น่าจะมีตามมาหลังจากที่โจไบเดนนั้น ได้แถลงข่าวไปแล้วว่าจะมีการคว่ำบาตร นะครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นเรื่องของ เอ่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศการชิงไหวชิงพริบการดิสเครดิตกัน และท่านผู้ฟังครับกีฬาระดับมวลมนุษยชาติใหญ่ๆเนี่ยถ้าอเมริกาไม่ส่งนักกีฬาไปเนี่ย นะทำให้การแข่งขันที่นั่นนะมันไม่น่า เหมือนกับ ไม่ตื่นเต้นอ่ะ เพราะมันจะมียักษ์ใหญ่มาแย่งกันครับคือไม่ว่าจะเป็น อเมริกาจีนรัสเซียญี่ปุ่นหรือประเทศที่นะครับมีเรื่องของฤดูหนาวนะครับเล่น เนี้ยเขาก็จะมีเรื่องของนักกีฬาที่แข่งขันกันนะครับมันมีเป็นความยิ่งใหญ่ ถ้าอเมริกาไม่ส่งแล้วอเมริกาไปชวนพรรคพวก นะคว่ำบาตรด้วยเนี่ยถามว่า จีนเนี่ยจะยัง happy อยู่ไหม จีนจะบอกว่าห่วยก็ไม่ใช่ห่วยไอ้ยา นะครับลุงอาแซมทำไมลุงทำอย่างนี้ หรือไม่มาคนเดียวไม่พอหรือยังชวนพวกพวกสมัครพรรคพวกของลือ คว่ำบาตรโอลิมปิกได้ยังไง นะ อาบายแดงคุยกันไม่รู้เรื่องหรือยังไง <laughs> ที่คุยไปแล้วนี่เนี่ยเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเหรอ <laughs> เอาว่ากันไปอันนี้คือลีลาของการคุยข่าวนะครับสรุปง่ายๆก็คือว่าเรื่องนี้ต้องติดตามดู นะครับเพราะว่ายังมีอีกหลายเดือน ไม่แน่อเมริกานะฮะอาจจะกลับลำมาอีกทีก็ได้นะครับอาจจะเป็นเดือนมกราคมเพื่อเป็น นะครับเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดมันดีขึ้นแล้วมีการตกลงนะครับมีการรับปากกันว่าจะมีการนะฮะเคารพเรื่องของสิทธิมนุษยชนของชาวซินเจียงดังนั้น อเมริกาจึงเห็นแก่ นะครับมิตรภาพและก็ความหวังดีของประเทศรัฐบาลทางการจีน ก็เลย ส่ง ตัวแทน นะครับทางด้านทูตกีฬานะครับไปร่วมกับ พิธีเปิดพิธีก็ได้ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับมีอะไร เกิดขึ้นเสมอภายใต้สถานการณ์แบบนี้เช่นเดียวกัน อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรื่องของสถานการณ์ของการเมืองระหว่างประเทศเชื่อมโยงไปเรื่องของกีฬาวัฒนธรรม นะครับของมวลมนุษยชาติ แต่สุดท้ายก็ต้องติดตามดูนะครับว่าอเมริกานั้นจะกลับหลังหันในการจะเข้าไปร่วมในการแข่งขันหรือไม่ นะครับก็ต้องติดตามดูนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเช่นเดิมครับร่วม ดูในช่องดรชาด้วยกันไม่กดข้ามโฆษณาจนเดียวกันไปนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ